วัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวสวนทุกคนค่ะมื้อนี้เอาต้นทุเรียนที่กำลังแตกยอดนะคะ กำลังแตกยอดมาให้เบิงพึ่ง วางปลายเดือนสิงหานะคะเฮาเอาปุ๋ย ให้นะคะเอาปุ๋ย แต่บ่ได้ใส่หลายนะคะใส่บางๆนะคะเพราะว่า อันย่าน ย่านว่า เกินปุ๋ยเกินจังซี่มันมันแก่ยากนะคะมันแก่ยากคันปุ๋ยเกิน ไอ้ กว่าทุเรียนเฮาสิแตกยอดแตกหยังเนี่ยมันก็โดนเนาะค่ะ มันโดนถ้าเฮาดูแลแล้ว ใส่เขาเกินไปเฮาก็บ่ เวลาแก้ไขแล้วมันยากนะคะ ก็เลยใส่ปุ๋ยลงไป ต้นนี้อายุ หนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนเด้อค่ะหนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนต้นจะบ่งามปานใดเป็นต้นที่บ่สวยที่สุดนะคะ แต่ตอนนี้กำลังแตกยอดเราก็เลยเอามาให้เบิ่งนะคะ แล้ว ปุ๋ยที่ใส่ก็คือปุ๋ยสูตรตัวนา สูง กลางต่ำนะคะกลางกับหลังนี่ต่ำนะคะ จำสูตรบ่ได้นะคะจำสูตรบ่ได้ ก็เลย เอาลงประมาณหนึ่งกำมือค่ะ หนึ่งกำมือของเฮาโรยนะคะ โรยรอบๆทรงพุ่มนะคะ โรยรอบๆทรงพุ่มประมาณว่า ปลายใบของเขาอ่ะตกอยู่ตรงใดนะคะปลายใบตกอยู่หม่องใดนะคะ เฮาก็จะ เนี่ยอย่างเช่นปลายใบตรงนี้ตกซื้อเนียนนะคะไล่ลงเลยเฮาก็โรยรอบๆนะคะเพื่อว่า ให้เขาได้ ยืด รากยืดหยังออกมาหากินนะคะ แล้ววิธีอีกอันนึงเฮาก็ต้องสำรวจดูๆนะคะเพราะว่าด้วงด้วงหนวดยาวนะคะมันระบาดนะคะนี่ค่ะ ห้อยด้วงหนวดยาวมือนั้นลงมาเฮาก็มาพ้อนะคะ มาพ้อโตหนึ่ง กำลังแทะกำลังกิน นะคะโตบ่ใหญ่ดอกนี่ห้อยแทะค่ะเสียหายเด้อค่ะ ผลงานของด้วงหนวดยาว ลงมาย่างย่างสำรวจก่อนไปทำงานนะคะนี่เห็นบ่ค่ะเขาจะแทะกินเปลือกทุเรียนค่ะ เปลือกแล้วก็เนื้อพุ่นน่ะเกือบขาดพุ่นเนี่ยค่ะ เกือบขาดเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวรั้วชาวสวนทุกคนนะคะให้ให้มันสำรวจนะคะ ให้มันสำรวจ ยิ่งต้นสูงๆนะคะเสียหายหลายหลายของ ทาง สวนมีกินมีใส่นี่ค่ะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นไอ้พวกล่าพวกอีหยังเนี่ยค่ะนี่ แต่เฮาก็บ่ได้ไปฉีดยาฉีดหยังนะคะ บ่ได้ฉีดยากันแมลงมา จะสองเดือนละค่ะ ยากันแมลงบ่ได้ฉีด จะมีก็คือด้วงหนวดยาวนี่ล่ะค่ะรุนแรงที่สุดในรั้วในสวนของเฮา ที่ลงให้เบิ่งคลิปก่อนๆนั่นค่ะ นี่ แต่ไอไอตรงนี้นี่ คือผึ้งผึ้งมากัด ตัวบ่ใหญ่เด้ค่ะ ถูกกัดกินเนี่ย